สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเรื่องเล่าห้ามเล่า เรื่องราวบางเรื่อง ไม่ได้มีไว้ให้กลัว แต่มีไว้เตือนว่า คุณอาจไม่ได้อยู่คนเดียว อย่างที่คิด ถ้าพร้อมแล้ว ตั้งใจฟังให้ดี เพราะเรื่องต่อไปนี้ อาจเป็นเรื่องที่คุณไม่อยากได้ยิน ในหมู่บ้านเล็กๆริมป่าฝนของภาคใต้ มีบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่ปลายทางดินแดง ทางที่คนไม่ค่อยเดินผ่าน เพราะมันเป็นทางที่ ไม่มีเหตุผล จะต้องไป บ้านหลังนั้นติดป้ายขายมานานหลายปี ป้ายไม้สีซีด โดนฝนจนพอง แตกเป็นชั้นๆ แต่ถึงจะดูเหมือนบ้านร้าง หน้าต่างร้าว ฝุ่นจับ ใบไม้ คลุมหลังคา คนในหมู่บ้านกลับพูดเหมือนกันหมดว่า บ้านหลังนี้ไม่เคยว่าง ไม่ใช่คำเล่าหรือเล่นๆ แต่เป็นคำเตือนที่พูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง เพราะตอนกลางคืน หลายคนเนี่ยได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่ข้างใน เสียงไม่ดัง แต่ชัดพอจะรู้ว่า ไม่ใช่ไม้ลั่นไม่ใช่ลม บางคืนมีเสียงลากเก้าอี้ บางคืนมีเสียงไอสั้นๆจากชั้นบน และสิ่งที่ทำให้คนขนลุกที่สุดคือ ไฟสลัวสลัวที่ติดอยู่ ลึกเข้าไปในตัวบ้าน ไฟแบบที่บ้านร้าง ไม่ควรมี เหมือนมีใครอยู่ แต่ไม่ยอมให้เห็น เจ้าของบ้านเป็นชายแก่ที่ย้ายไปอยู่เมืองอื่น ทุกครั้งที่มีคนจะเช่า หรือจะซื้อ สุดท้ายก็มักยกเลิกโดยไม่มีเหตุผล บางคนบอกว่าเข้าไปแล้วหายใจไม่เต็มปอด บางคนได้ยินเสียงกระซิบอยู่ข้างหลัง และบางคนแค่นั่งเงียบอยู่หน้าบ้าน ก่อนจะขับรถออกไปโดยไม่หันกลับมา เรื่องมันควรจบแค่นั้น ถ้าไม่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากรู้ มากพอจะไม่สนคำเตือน เธอชื่อ โรส นักข่าวสาวสายสาร คดีลี้ลับ เธอไม่ได้ชอบผี แต่ชอบปริศนา โดยเฉพาะเรื่องที่ทุกคนรู้ แต่ไม่มีใครกล้าอธิบาย โรสได้ยินเรื่องนี้จากแม่ค้าในตลาด คำว่าไม่เคยว่าง ทำให้เธอสะดุดใจ มันไม่ใช่คำว่า มีผี แต่มันเหมือนกำลังพูดถึงการครอบครอง เธอติดต่อขออนุญาตเจ้าของบ้าน เพื่อเข้าไปสำรวจ เจ้าของตอบตกลงง่ายเกินคาด พร้อมคำเตือนสั้นๆว่าเข้าไปได้ แต่อย่าแตะของใต้โต๊ะในห้องโถง แล้วอย่าอยู่คนเดียว ตอนมืด วันที่โรสไปถึง ฟ้าครึ้ม อากาศชื้น บ้านไม้หลังนั้นเงียบผิดปกติ ประตูไม่ได้ล็อก แต่หนักราวกับมีใครจับไว้จากด้านใน ทันทีที่เธอก้าวเข้าไป ความเย็นก็ไหลขึ้นตามแขน ไม่ใช่เย็นแบบลม แต่เหมือนอากาศที่ไม่เคยโดนแดดเนี่ย พื้นไม้มีฝุ่น แต่ไม่หนาอย่างบ้านร้าง เหมือนมีใครเดินผ่านเป็นประจำ ในห้องโถงมีเก้าอี้โยกเก่าตัวหนึ่ง ตั้งอยู่กลางห้อง ราวกับจัดไว้ให้เห็น บ้านเงียบสนิท ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง โรสสำรวจไปทีละห้อง ห้องครัวมีเพียงเตาถ่านกับหม้อดำ ห้องนอนชั้นล่างมีเสื่อผืนเดียวกับรอยดำบนพื้น และกลิ่นแปลกๆ กลิ่นคล้ายของคาวจางๆ เหมือนเลือดแห้ง เธอเริ่มรู้สึกได้ทันทีว่า มีใครบางคนอยู่ใกล้ๆ เมื่อกลับมาที่ห้องโถง โรสเห็นกล่องไม้เก่าใบหนึ่งใต้โต๊ะ มันไม่ได้ซ่อน มันเหมือนวางรอให้คนมาเปิด คำเตือนผุดขึ้นในหัว แต่โรสเป็นนักข่าว และนักข่าวบางคนแพ้คำว่า ห้าม เธอคุกเข่าลง เอื้อมมือเข้าไปใกล้ อุณหภูมิรอบตัวลดลงทันที และมีเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู แผ่ว เบาเย็นเหมือนลมหายใจ ไม่ให้คนอยู่ โรสดึงมือกลับทันที ความเงียบในบ้านหนาแน่นขึ้น เหมือนทั้งหลัง กำลังฟัง เธอ แล้วเก้าอี้โยก ขยับเบาๆ เกิดเสียงเอียดสั้นๆ ทั้งที่ไม่มีลม โรสถอยออกจากบ้านท่ามกลางฝน ที่เริ่มตกหนัก คืนนั้นเธอกลับไปเปิดไฟล์เสียงจากเครื่องบันทึก ในไฟล์ มีเพียงความเงียบ ก่อนจะได้ยินเสียงของเธอเองพูดเบาๆ แล้วเสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจน เธออยู่ บ้านนี้ไม่เคยว่าง โรสไม่เผยแพร่ไฟล์นี้ เพราะมันไม่ใช่แค่หลักฐานเรื่องผี แต่มันเหมือนหลักฐานว่ามีบางอย่าง กำลังรับรู้การมีอยู่ของเธอ เธอกลับไปใช้ชีวิตปกติ แต่เรื่องนี้ไม่จบ คืนหนึ่งในอพาร์ตเมนต์ ท่ามกลางความเงียบ โรสได้ยินเสียงฝีเท้า เหมือนคนเดินอยู่ในห้องเดียวกัน แล้วเสียงเอียด เหมือนเก้าอี้โยกถูกขยับ ทั้งที่ในห้องเนี่ยไม่มีเก้าอี้แบบนั้น เธอเห็นเงาเด็กตัวเล็กในกระจก แต่พอหันไป ไม่มีอะไร ตั้งแต่นั้นมา โรสเริ่มเข้าใจคำว่า บ้านที่ไม่เคยว่าง มันไม่ได้หมายความว่ามีผีอยู่ในบ้าน แต่มันหมายความว่า บ้านหลังนั้นมี เจ้าของ และเจ้าของคนนั้น ไม่ใช่คน คืนสุดท้ายที่เธอบันทึกเสียงไว้ ในไฟล์มีเสียงฝีเท้าหลายคู่ เดินวนเป็นวงกลม เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ตรงกลาง โดยไม่มีทางหนี โรสไม่เคยเล่าเรื่องนี้อีก ไม่บอกชื่อหมู่บ้าน ไม่บอกตำแหน่งบ้าน เพราะเธอกลัวว่าถ้าเรื่องนี้ถูกเล่าออกไปมากพอ บ้านหลังนั้นจะถูกมองเห็นอีกครั้ง และบางที มันอาจมา ไม่ว่าง ในบ้านของคนที่กำลังฟังอยู่ก็ได้ เพราะถ้าวันไหนคุณอยู่ในความเงียบ แล้วได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นลม อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นไม้ลั่น เพราะมันอาจเป็นเสียงของใครบางคนที่ยังเดินวนอยู่ในบ้าน